รีวิวกรอบรูปพระพิฆเนศสวยๆค่ะ วันนี้ที่กุ้งมารีวิวให้ดูค่ะ เป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ ขนาด 1 เมตรคูณ1เมตรค่ะ เป็นงานวาดมือนะคะ สีที่เป็นสีทองก็จะเป็นทองที่เรานำไปแปะพระพุทธรูปค่ะ แล้วก็องค์นะคะเป็นใส่เข้าไปในภาพวาดนี้เลยค่ะ สวยมากๆค่ะ ใครบูชาอยู่นะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมได้เลย ร้านอยู่พิษณุโลกนะคะ ชื่อร้านตั้งใจรวยค่ะ เปิดทุกวัน 8 โมงครึ่งจนถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ มีแขวนอยู่ที่หน้าร้านเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้นะคะ เข้ามาดูเลยค่ะ เป็นงานวาดทั้งชิ้นนะคะ สวยมากๆค่ะ เป็นกรอบรูปลอยนะคะ ไม่ได้ใส่กระจกค่ะ นำองค์พระพิฆเนศนะคะ เข้ามาไว้ในผ้าดิบแล้วก็วาดเป็นแบบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เข้ามาดูได้เลยค่ะ องค์นี้จะมีอยู่ติดที่หน้าร้านกุ้งตลอดนะคะ อันนี้เป็นงานสำหรับขายค่ะ ให้ดูเรียวๆเลย ใครอยากดูของจริงมาที่ร้านค่ะ ใครยังไม่มีโอกาสบูชานะคะ ดูภาพนี้ก่อนแล้วก็ขอพรไว้ค่ะ มีโอกาสก็นำไปติดที่บ้านบูชานะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ฝากร้านตั้งใจรวยจังหวัดพิษณุโลก ใครจะมาร้านค่ะ หาพิกัดไม่เจอพิมพ์ใน Google Map ค่ะ ตั้งใจรวยพิษณุโลกค่ะ โทร 0657894935 จ้า